เดี๋ยววันนี้มาลองกินอาหารเลบานอนนะครับ อาหารเลบานอนที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างจะได้กี่คะแนนนะครับแต่อย่าลืมกด subscribe นะครับที่ปุ่มข้างล่างตรงนี้ด้วยนะ ไปไปดูกัน
หรือว่า
เออไม่รู้เหมือนกัน
ก็ได้ลุ้นๆตื่นเต้นดีไม่เคยกิน ไม่เอาหมามาให้กินก็พอ
มันไม่มีไม่มีอาหารที่นี่ส่วนใหญ่เป็นแบบ
ฮาลาล
เบิร์บอ่ะ
เป็นฮาลาลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หรือโคยเดี๋ยวนะถ้าสามห้าสิบแปดหารสามได้เท่าไหร่
เกือบยี่สิบอ่ะ
ยี่สิบโอเคปะล่ะ
ได้
พี่โอเคไหม
ยังไงก็ได้
เพราะว่าจะมีโคยาวปลาแป๊กซอนยี่สิบหกแต่มันจะแพงขึ้นหน่อย
อะไรคือ
มันจะเป็นแบบ
โอยแฟชั่น
ไม่โคยาวมันน่าจะแบบดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ยังไงก็ได้ครับ
มาเลย
จะลองถามเขาก่อน
มา
มาเลยนี่คืออันไหน
อะไรก็ได้อ่านไม่ออก
น้ำก็น้ำเปล่าเนาะ
อ่า
<laughs> อันเปล่าพี่เขาเผาหัวไปแล้ววะ
ได้
เอาหัวเรียบร้อยเราพร้อมสถานทุกอย่าง
<laughs> เมื่อก่อนเรากินไวน์ไปอ่ะอร่อยมาก
Euh, est-ce que est-ce que vous pouvez vous pouvez me oui, mais c'est
Mezzé? Oui,
ça c'est quoi?
alors le mezzé, c'est un ensemble de dix plats. Vous êtes trois. Il y aura des entrées chaudes et froides.
Ouais, ouais. Mhm,
Taboulé, houmous, caviar d'aubergine,
mhm,
pommes de terre,
mhm.
foie de volaille, poulet à la crème de sésame,
Mhm.
samboussek, fromage, viande, épinards et falafel.
Ok, d'accord.
Dix plats.
Ouais. Euh, ouais, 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 on prend la. Mais, mais c'est, ouais, pour,
La formule, mais pour trois, vous voulez boire quelque chose?
pour trois, ouais. Euh, ouais, juste de l'eau, s'il vous plaît. De l'eau,
De l'eau?
de l'eau.
D'accord.
Hmm. Où est le, où est les toilettes?
Toilette. Alors les toilettes, c'est la première porte sur votre gauche là-bas.
อันนี้ถามห้องน้ำ
Oui, merci beaucoup.
อูเอเดอะทอยเล
Coucou Kenza.
ถ่ายรูปเหรอพี่
เป็นยังไงครับตอนนี้
ตอนนี้
มากิน
วิดีโอเหรอ
ตอนนี้คือหิวมาก
วิดีโอ เรามากินอาหารเลบานอน
เอาเลยครับแอลกอฮอล์ไหมพี่
ใช่เป็นอาหาร อ่าเป็นอาหารเลบานอนชื่อร้านเอ่อเลอฟินิเชียเอออยู่ในเกอร์นอที่เราสั่งเป็นเมเซ่ก็จะมีอย่างสามคนก็จะได้อาหารประมาณสิบอย่าง
อ่า
เออก็มีหลากหลายมาก มีตั้งแต่แบบเหมือนเป็นเขาบอกเป็นผักผักอย่างเดียวเลยแล้วก็ผัดกับซอสอะไรสักอย่างอันนี้เป็นตับ
อ่า
อันนี้เป็นฟาลาเฟล
ฟาลาเฟลคือ
ฟาลาเฟลเป็นคล้ายๆถั่ว chickpea เราที่ผมเคยทำให้กินอ่ะใส่เครื่องเทศแล้วทอดแล้วก็มีอูมุสอันนี้เป็น pita เป็นเป็นคาร์โบไฮเดรตของเขาเหมือนข้าวบ้านเราอันนี้เป็น pomme de terre ก็คือมันฝรั่งอันนี้จำไม่ได้ฟังไม่ทัน
อ่า
แต่กินได้เหมือนกันกินได้หมด
เหมือนกันปะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนคนละอย่าง
ลองดู
อันนี้น่าจะเป็น chicken อะไรสักอย่างหรือเปล่า ไม่รู้ลองดูอ่ะ
อ่ะแอลกอฮอล์
มันกินยังไง
กินไปก็ได้พี่
อ่ะ มันต้องห่อมันต้องอะไรยังไง
ก็ได้ไม่รู้เหมือนกันอันนี้มันคือไก่อะ
ครีมก็เปรี้ยว
อันนี้เป็นซอสแดงเออเป็นซอสซอสกระเทียม
อร่อยดี
ซอสกระเทียม
อืม ทุกอย่างเนี่ยเปรี้ยวหมดเลย
อร่อยดี
จะชิมจากที่อยู่หน้าเรานะครับก็คือ ฟัว
ลองดูก่อน
อะไรนะ
ลองครับลองครับ
รีวิวด้วยครับ
เราจะไม่สป
ฟัวคือตับใช่ไหม
เราเราเราจะไม่ spoil
อร่อยแน่ๆ ทำหน้านี้ต้องอร่อยแน่
เออ
ตับทอดกระเทียมที่เปรี้ยว
ๆขอเปรี้ยว
ตับเปรี้ยวแต่เหมือนตับทอดกระเทียมมันอร่อยดีนะ รู้สึกว่ามันสดชื่นเพราะว่ามีความเปรี้ยว
ถ้าเป็นที่ไทยจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนไอ้ตัวเนี่ย
อ่า
ผักเขียวเนี่ยเป็นพริก
อันนี้คืออะไร
ผัก
ซิบูเล่ใช่ไหม
เป็นเลกูมผัก
ผักผัดผักใช่ไหม คล้ายๆคาราตุยเหมือนกันนะ
อืมอะไรครับ
อืมคล้ายเลย
ข้างในอ่ะ
เนี่ยเนี่ย เอามันฝรั่ง
สีขาวนี่เลยพี่
คนลุกข้างใน
สีขาวนี่
ต้องเอาสีขาวด้วยเหรอ
ยังไงต่อ แล้วตัดด้วย
อร่อยนะมันฝรั่งอร่อยนะ
อืมฝรั่งอร่อย
ย้ายไปอยู่ตรงกลางไหม
โอ้ยมันฝรั่งนี่
ทำดีเลยอ่ะ
สิบดาวเลยอ่ะ จริง
ย้ายมันฝรั่งมัน
ซอสทำดีนะ
เหรอ
ผมชอบซอสมัน
นี่คือดีใช่ไหม นี่คือดีใช่ไหมเพราะว่าไม่เคยกินไม่เคยกินไงก็เลยอยากรู้ว่าเอออันนี้คือดีแล้วใช่ไหม
หมายความว่าไง ซอสเนี่ยปกติอ่ะเขาทำเขาทำฟูมากเลยผมว่ามันดี
อ๋อคือตีตีให้มันขึ้นฟู
ตีตีขึ้นซึ่งปกติบางทีเป็นน้ำน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้ไก่ใช่ไหม
ไก่
อ่ะเราลองนี้แล้วกัน
อืม
เปรี้ยวอีกแล้ว
ทุกอย่างอะคือเปรี้ยวหมด
อืม มันไม่ได้ประขนาดในความสดชื่น
เออแต่แต่มัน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 ไม่มันไม่ได้เปรี้ยวแบบไม่อร่อยอ่ะเปรี้ยวแบบสดชื่น
ก็อร่อยอยู่นะตับ
เนี่ยตับอร่อย
ไม่ผิด ไม่ได้ชอบ
ไอ้รอบนี้อาจจะเปลี่ยนก็ได้พี่รอบนั้น
ชิมแล้วกินแล้วไม่ต่าง
ไอ้ซอสนี่ก็อร่อยเนี่ย
อืม
เนี่ย
มันคืออูมุส
กินยังไงอ่ะ เนี่ยหรอ
เพราะด้วยความที่มันเป็นครีมครีมด้วยปะมันเลยอร่อยอ่ะ
เอามันมากรอบเลยดิ
พี่กินยังไงพี่ป้ายป้ายไปเลย
ป้า
อย่างเงี้ยนะเราก็เอามาอย่างนี้ แล้วเราอยาก
มันบางคนอ่ะเขาก็แบบอ้ามันเข้าไปแล้วตักใส่แล้วก็ไก่เขามีแต่กินยังไงก็ได้กินไปเถอะเราไม่ผิดเราคนต่างชาติเราไม่รู้
มันอ้าได้ไม่เยอะนะ
อืมมันอ้าไม่มันอ้าได้หมดพี่
อ๋ออ้าได้ละ
อะไรอ่ะ ตอบไม่ถูก
ว่ามันคือคือ
อยากได้สูตรนี้ไปทำเองเลย
ไอ้ตอนเนี่ยต้องทำเอง ทำไม่ยาก แต่ทำให้ฟูอย่างนี้ยาก ผมเคยทำละ
ให้กี่คะแนนอะไรยังไง
ผมให้อันนี้ที่หนึ่ง
อันนี้ที่หนึ่งก็คือมันฝรั่ง
มันฝรั่งดีสุดจริง
อ่า ใช่
เต็มสิบให้กี่ดาว
เก้าจุดห้าแล้วกัน
เก้าจุดห้า อีก ศูนย์จุดห้า เก็บไว้ทำไมครับ
ไว้แค่นี้ดีกว่า
<laughs> อ่า รุดให้เท่าไหร่ให้
ๆมันฝรั่งเหรอ
เออมันฝรั่ง
ให้สิบเลย ให้สิบเลยเพราะว่าเราวิเคราะห์เราเดาไม่ได้เลยอะว่าทำไง
ผมก็ให้สิบนะมันฝรั่ง
มันมันยากมากเลยอะตัวครีมตัวซอสที่เขาทำมาก็ perfect มาก มันไม่ได้ทำง่ายๆเลยแล้วมันทำมาฟูมีการตีฟองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อ่า
detail เขาเยอะอะ เออ
อัน
กดไปหลังร้านเป็นแพ็กเกจเวฟ จบเลย
<laughs> เวฟมา
เวฟมา
เออว่ะเดี๋ยวเป็นเวฟมาวะ
ไม่
เพราะมันเคยเห็นในห้างที่มันเป็นแบบแช่แข็งมาเนื้อออกมาที่มันคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่อย่างเงี้ยไม่มีแช่แข็งผมมั่นใจอย่างเงี้ยไม่มีแช่แข็ง
ไม่น่าจะใช่แข่งเรา
อ่ะแล้ว แล้วแย่สุด อันไหน
แย่สุดอันนี้ ฟาลาเฟล
อันนี้ ฟาลาเฟล
คือเหมือนทำเกลือหก
ฟาลาเฟลเค็มไป
เค็มไปแล้วตัวน้ำซอสอะก็คือ
แย่
ไม่มีรสชาติเลย
รสชาติไม่ ไม่ไม่รสชาติ
แย่สุดให้กี่คะแนน
เนื่องจากเราทำฟาลาเฟลเป็นเองอะ เราให้แค่หนึ่ง
ให้หนึ่งเลยเหรอโอ้โหอันนี้คือสิบอันนี้คือสิบอันนี้คือหนึ่ง
เออ เออคือไม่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 ไหวไม่ไหวไม่ไม่โอเคเลย
ตินตินฟาลาฟาลาเฟลนี่ให้อันไหนอันไหนอันไหนแย่สุด
ผมให้เนี่ย ยากสุด
อันนี้อันนั้นคืออะไรอ่ะเนื้อเหรอ
นั่นคือเนื้อ
น้อง
อ่า
เพราะมันมีภาพจำที่ไม่ดีของผม
<laughs>
ไม่ <laughs> เอาเราจะไม่พูดถึง <laughs> ให้ให้กี่คะแนนตัวนั้น
ไม่ให้เลยได้ไหม
โหดมาก
แล้วกินแล้วภาพจำไม่ดี
อ่ะแล้ว
ของผมแย่สุดอะผมให้ฟาลาเฟลเหมือนกัน
เออ
แต่ผมให้ให้ให้สาม
เออ
พอๆกับ แกงเขียวหวานอะ
<laughs>
<laughs> ประมาณนั้น
ใครใครยังไม่ไปดูคลิปแกงเขียวหวานนะ
อ่าไปดูแกงเขียวหวาน
อย่าลืมไปดูนะคลิปแกงเขียวหวาน
แต่ไม่พูดชื่อร้านนะว่าร้านนั้น
ผมเห็นแล้ว
ว่านั้นอะไรเออ
ชื่ออะไร <laughs> โดยรวม overall เนี่ยเท่าไหร่
ได้อยู่นะผมให้สักเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปด
อืม
แนะนำไหม recommend
ได้ดีไอเนี่ยดีคุ้มเลย
เออ
<laughs> แนะนำว่ามารอบถ้าใครมากินสั่งแค่อันนี้พอ
ผมว่าโอเคหมดอะยกเว้นนี่พับเนี่ยผมว่าแป้งมันหนาไป
อืม
เออ
แล้วก็ไส้นี้มันแย่มาก ที่เหลือ
มันมันมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัว
มาเป็นอันนั้นรสชาติส่วน
เออ
หรอ
ตัวแต่แต่ผมกินผมก็โอเคนะ
เออ เราว่าโอเคมันเราว่าเครื่องเทศเข้าเนื้อเลยแหละ
อ่า
เออ
เด่นชัดดี
ใช่แต่สำหรับผมอะผมมากินครั้งที่สองใช่ป่ะ ผมรู้สึกประทับใจน้อยลง
อ่าเฮ้ยมันรอบแรกมันเปิดซิงปะมันแบบ สดใหม่มันก็เลยได้ลองมาใหม่ๆ
ไม่เราเปรียบเทียบคุณภาพด้วย
เอาคุณภาพด้วย
เรา comparison ครั้งแรกกับครั้งที่สอง
อ่า
เรารู้สึกว่าครั้งเนี้ยมันแย่ลง เอออาจจะเพราะแบบช่วงนี้มันอาจจะเป็นแบบช่วงช่วงเพิ่งพ้น
อืม อ่าเพิ่งเพิ่งเปิดเพิ่งเปิด
กอนฟีมองเออแล้วกลายเป็นว่าวัตถุดิบมันก็อาจจะยังไม่นำเข้าเขาก็อาจจะใช้ alternative
เอาที่หาได้หาได้
ที่หาได้ มันทำให้รสชาติอะบางอย่างมันเปลี่ยนไป
อืม
เออหรืออาจจะไม่ได้เหมือนแบบ ที่คิดไว้หรือคือที่เคยทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า overall เท่าไหร่นะ กี่ดาว
เออ อ่าเนื่องจากว่าเอ่อเราให้แค่เจ็ดในครั้งนี้เพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะเราให้ประมาณแปด
เจ็ด อ่า
เพราะว่าครั้งที่แล้วแปดครั้งทุกอย่าง
ลดลดไปตั้งหนึ่งดาวเลยเหรอ
ลดหนึ่งดาว ไม่ไม่มีครึ่งไม่มีครึ่งดาว
ไม่มีครึ่ง
เออ
ชัดเจนชัดเจน
เป็นคนชัดเจน
แต่ผมว่า overall ผมให้แปด มันมันมันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่กับการกินอาหารที่เราไม่เคยคิดว่ารสชาติเปรี้ยวอ่ะมันจะทำให้มันกลมกล่อมนึกออกปะปกติไม่กินไม่กินอะไรที่มันเปรี้ยวอยู่แล้ว แต่พอมากินแล้วมันมันเข้าใจความรู้สึกของ
อ่า
หม่อมอิงหม่อมอิง
อีก
เวลาหม่อมอิงพูดว่ากินแล้วมันรู้สึกสดชื่นอ่ะอันเนี้ยเขาเข้าใจละว่ากินแล้วมันรู้สึกสดชื่นยังไง อย่างไอไอไอเนี้ยไอเนี้ยไม่เคยกินเลยนะซาบูเล่อะไม่เคยกินเวลามันเสิร์ฟมากับอะไรเงี้ยก็จะไม่กินเพราะรู้สึกว่ามันเป็นมะเขือเทศกับ
ตาบูเล่ แบ็กซิล
ผักผักอะไรเงี้ยก็ไม่กินแต่พอลองกินแล้วก็อร่อยดี
อืม
ให้เยอะไปปะให้คะแนนดูดีนะ
ก็ดีก็ดีจริงๆจริงๆต้องบอกว่าเออ เออเราไม่เคยกินร้าน Lebanese ร้านอื่นในในที่นี่ไง
อ่า
อันนี้คือร้านเดียวที่เรามากินเราเคยกินร้านที่มันเป็นแบบ
อ่า
ขายได้เป็นแซนด์วิชอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นก็โอเค เออแต่มันก็จะต่างกันเพราะว่านี่มันจะเป็นแบบเป็นอาหารเป็นหลุมๆเนาะเป็นจาน
แต่
อ่ะไอ้ว่าอันนี้คล้ายๆของเม็กซิกันอะอะไรนะ ที่เป็นมะเขือเทศเหมือนกัน เป็นสลัด
ๆซาลซ่า
ซาลซ่า
ซา
อ้าว
ไม่แต่ซาลซ่ามันจะครีมครีมหน่อยป่ะ
ก็เข้าใจว่าเป็นซาลซ่า
ไม่นะ
นี่ไม่นะ
วอ
หรอ
ไม่ถึงเนี่ย
คาโมเล่หรือเปล่า
อันนี้ใส่พริกอีกหน่อยก็เป็น ยำแล้วนะใส่พริกใส่หมูสับรวนใส่
ไม่แต่ว่าซาลซ่ามันไม่ได้ใส่
วุ้นเส้น
เลมอนหนักขนาดนี้
เออ เพื่อน
ไม่เขาใส่จริงเหรอผมนึกว่าเขามาแต่งจาน
เขาใส่จริงอย่างตัวเนี้ยเขาไม่ได้ใส่แค่ เหมือนเขาจะบอกว่าเขาใส่ไลม์กับเลมอนนะมันจะเป็นสองชนิดที่แตกต่างกันอ่ะเออ
อ๋อผสม ลายกับเลมอน
เขาใส่สองอย่างแตกต่างกัน
แต่ซีซีตรงนี่คือเลมอน หรือไลม์
คือรส
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ยี่ห้อรถ
เออไม่รู้ต้องไปเปิดดิกชันนารีเดี๋ยวให้ขึ้น insert ทีหลัง
อ๋อ
ผมว่าไลม์เขาเรียกไลม์เลยปะ
เออ
มะนาวเขาเรียกไลม์
ไลม์ก็คือไลม์
ไลม์
ไม่รู้ผมเดาจากซูเปอร์มาร์เก็ต
ไม่รู้เดาไม่มีใครรู้จริง
ไม่มีใครรู้จริง